สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะ มีความ ปิติยินดี นะและก็คือพูดง่ายว่า ดีใจ ที่ประเทศไทยนะกำลังจะก้าวไปข้างหน้าที่จะนำมาสู่ความอยู่ดีกินดีบางส่วน หลังจากที่เราได้ <coughs> ประสบปัญหาชะตากรรม การระบาดของโควิดนะฮะที่กระจายไปทั่วโลก จึงทำให้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะเกิดเป็นปัญหาเยอะแยะมากมาย ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย แต่รัฐบาลก็พยายามทำหน้าที่นะฮะ หลายๆพรรคหลายๆคนหลายๆท่านนะฮะก็พยายามทำหน้าที่ แก้ไขดูแลประคับประคอง ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะ จนเราสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้ไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศชาติเกิดวิกฤต นะครับ ประเทศไทยเองก็ได้รับคำชมเชย ว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการแก้ไขปัญหา ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ นั่นก็คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวไทย ที่ทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้ทอดทิ้ง จริงอยู่ฮะถึงจะมีการกู้เงินมา แต่ไม่ใช่กู้เงินมาแล้วก็ให้ประเทศเพื่อนบ้านกู้ไป แล้วก็ให้เอาเงินที่กู้ไปจากรัฐบาลกลับมาซื้อสินค้าของตัวเอง เท่ากับเป็นการเอาเงินของรัฐบาลไปลงทุน นะครับแต่ผลกำไรตัวเองได้ เหมือนกับนายกบางคนนะพรรคการเมืองบางพรรคบางพวกที่มีการกระทำกันอย่างนี้มาแล้ว นั่นคือการทุจริตนะทางนโยบายประชาชนไม่ได้อะไรเลย แต่การกู้ของ รัฐบาลชุดนี้ ก็เป็นการกู้เพื่อที่จะนำเอาบางส่วนนะ มาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นก็คือโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สูงอายุเงินบัตรสวัสดิการเงินคนละครึ่งเงินไทยชนะ นะอะไรต่อมีอะไรหลายโครงการ ถึงแม้จะไม่มากมายแต่ก็เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในยามที่เกิดวิกฤตได้ เราไม่สามารถออกจากบ้านได้นะในกรณีที่มีการล็อกดาวน์ แต่เราก็สามารถที่จะมีเงินตรงนี้ไปซื้อข้าวปลาอาหารมากักตุนไว้ เพื่อที่จะเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเอง ถ้าหากไม่มีโครงการนี้เราต้องจ่ายเงินของเราเต็มๆงานก็ไม่มีทำ นะฮะค่าใช้จ่ายก็มีทุกวัน มันก็จะเกิดความยากลำบาก แต่อย่างน้อยจ่ายคนละครึ่งนะฮะรัฐบาลให้มา ขั้นแรกเลยเนี่ย รู้สึกจะเป็น 15,000 เราก็สมทบอีก 15,000 เป็น 30,000 30,000 นี่อยู่ได้หลายเดือนเลยนะครับ นั่นคือเราประสบชะตากรรมด้วยตัวของเราเอง เราอยู่ภูมิภาคเราอยู่บ้านนอก นะฮะมันก็ทำให้ชีวิตไม่ลำบากเท่าไหร่ และในขณะนี้นะฮะก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่น่าปิติยินดีและก็น่าชื่นอกชื่นใจครับ ในกรณีที่มีการประชุมเอเปกนะ ของประเทศไทยขึ้น ก็มีผู้นำนะต่างประเทศหลายๆประเทศอย่างภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเป็นผู้นำจีนนะท่านสีจิ้นผิง นะครับ ท่านก็มาร่วมประชุม และในขณะเดียวกันก็มีทางซาอุ นะครับ และตัวแทนของทางรัสเซียตัวแทนของอเมริกาตัวแทนของอีกหลายๆประเทศ ที่มาร่วมประชุมแน่นอนนะประเทศไทยได้ครับงานนี้ ประเทศไทยไม่ได้เสียเปรียบ ประเทศไทยไม่ใช่ จะไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยสิ่งที่เราได้ก็คือพลังงาน ที่จะไม่ทำให้ประเทศไทยต้องไปถึงกับเข้าคิวซื้อน้ำมัน หรือซื้อน้ำมันในกรณีข้อจำกัด นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน เกี่ยวกับเรื่องของธัญพืชก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วประเทศไทยเราปลูกข้าวเอง นะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยจากรัสเซีย นะ ดังนั้นการที่เรา เคยไปด้อยค่าเกี่ยวกับเรื่องของเรือรบจีน นะที่เราไป ซื้อจากจีนจีนเป็นคนต่อ เรือดำน้ำฮะขออภัยไม่ใช่เรือรบเรือดำน้ำ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็มาติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เราใช้ ซื้อจากจีนต่อเรือดำน้ำ แต่เราต้องใช้เครื่องยนต์ของเยอรมัน ปรากฏว่าณเวลานั้นรัสเซียเปิดฉากรบยูเครน จีนไม่ยอมที่จะไปคว่ำบาตรรัสเซีย ก็ถูกทางอเมริกาสั่งเยอรมันคว่ำบาตร ไม่ให้ส่งเครื่องยนต์ไปให้กับจีน ก็เกิดเป็นการออกมาด้อยค่าของนักการเมือง หลายคนหลายพรรค และก็บรรดาคนที่คิดล้มล้างทำลายชาติ ทำลายศาสนาทำลายประชาชนทำลายคนไทยนี่แหละครับ ออกมาด้อยค่าว่า จีนซื้อเรือรบมาจากจีนไม่มีเครื่อง นะคงต้องใช้หมูหมากาไก่วัวควาย หรือไม่ก็ปลาโลมาปลาฉลามลากเอา นะครับ แต่ถามว่าวันเวลาที่ผ่านไปเนี่ย มาถึงวันนี้เป็นยังไงฮะ ไอ้ที่พูด นะฮะ ไอ้ที่ด่าไอ้ที่ด้อยค่ารัฐบาลที่ด้อยค่าลุงตู่ด้อยค่าลุงป้อมด้อยค่าใครต่อใครเนี่ย ถามว่าในสมองตรงนั้นมีหยักกันบ้างหรือไม่ ในสมองตรงนั้นเนี่ยนะฮะมีความรับผิดชอบหรือไม่ เห็นไหมครับว่าจีนไม่จำเป็นต้องไปง้อเยอรมันเลยเยอรมันวิ่งโร่ไปหาจีนเอง นะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และแน่นอนฮะไอ้เรื่อง ไอ้เครื่องยนต์ที่จะมาใส่เรือดำน้ำเนี่ยนะฮะของหมูหมูเลย และในขณะเดียวกันจีนก็จะเพิ่ม เรื่องของขีปนาวุธอีกหลายๆอย่างให้กับประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่เราได้ เพราะเรายืนอยู่ได้เรายืนอยู่เป็น เราไม่ได้ไปเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แน่นอนฮะอเมริกาเองนั่นแหละที่ไม่ยืนเป็นผู้ใหญ่ นะเป็นผู้ใหญ่ที่เที่ยวไปยุแย่ให้เด็กต้องไปทะเลาะกันรบราฆ่าฟันกันณเวลานี้สงครามยูเครนก็เท่ากับ รัสเซียไม่ได้รบกับยูเครนเพียงอย่างเดียวแต่รบกับนาโต้เลยนะฮะ ทั้งทหารรับจ้างทั้งทหารจากนาโต้ทหารอเมริกันทหารอังกฤษ นะเยอะแยะมากมายก็ยังเอารัสเซียไม่อยู่ นะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยนะฮะประเทศไทยเราได้มีการประชุมเอเปก เราจะได้อะไรอีกเยอะแยะมากมายหลายอย่าง นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราไปล้มการประชุมเอเปกเห็นไหมและครั้งนี้ก็มีคนพยายามที่จะดำเนินการแบบนั้น นะ พยายามที่จะ ด้อยค่าพยายามที่จะทำลาย ท่านเห็นภาพเหล่านี้ไหมฮะที่ผมนำมาประกอบเนี่ย นะฮะประกอบเรื่องเนี่ย ท่านสีจิ้นผิงกับภรรยาเดินทางมาถึงนะฮะท่านเห็นไหมครับว่าสองข้างทาง มีพี่น้องชาวจีน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ไปให้การต้อนรับกันอย่างคับคั่งอบอุ่น ประดุจเหมือนอยู่ในประเทศจีนเลย และพี่น้อง ไทยเชื้อสายจีนเหล่านี้เนี่ยนะฮะมีจิตสำนึก ของความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะมีแค่ตัวจังไรอัปรีไม่กี่ตัวละครับ ที่พ่อแม่มันหอบเสือผืนหมอนใบ มาสร้างเนื้อสร้างตัวในประเทศไทยจนร่ำรวย แต่ลูกมันเนรคุณนะกินบนเรือนขี้รถหลังคา นี่คือความอัปรีจังไรฮะ และไม่แค่นั้นพยายามที่จะไปประสานกับทางอเมริกา ไอ้เหี้ยนี่ตัวดีเลยนะพยายามที่จะปั่นป่วนประเทศไทย โดยการสร้างม็อบกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มโน้น แม้แต่ความพยายามที่จะเข้าไปปลุกปั่นยุยงสร้างความแตกแยก ในกลุ่มของพี่น้องชาติพันธุ์ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างยาวนานเขาเป็นคนไทยไป ส่วนหนึ่งละอีกส่วนหนึ่งก็กำลังดำเนินการโดยรัฐบาลนี้ ที่กำลังจะดำเนินการ ช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องเอง ทั้งเรื่องการศึกษาเรื่อง สาธารณสุขนะครับ เรื่องถนนหนทางเรื่องไฟฟ้าประปา นะฮะตลอดจนเรื่องบัตรเรื่องใบที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ผมทำงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนมา30กว่าปีเกือบ40ปี พยายามวิ่งเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ไม่เคยมีรัฐบาลใดเลยผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าไม่มีรัฐบาลใดเลย ที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนกับรัฐบาลนี้ โดยมีท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง นะเปรียบประหนึ่งลงพื้นที่ทำงานแทนพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และทุกเรื่องที่ส่งให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะปัญหาที่มันสะดุดเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ท่านก็สั่งการดำเนินการดูแลแก้ไขให้ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีรัฐมนตรีคนไหนมีรัฐบาลคนใดที่ทำแบบนี้บ้างไม่มี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นภาพเนี่ยนะครับที่สวยงาม ของการประชุมเอเปก นะครับ นอกจากนี้นะฮะ เรายังมีการได้รถโชว์เปรียบเสมือนรถโชว์แหละครับเรื่องของอาหารในประเทศไทย นะทุกภาคของประเทศ นอกจากนั้นนะฮะรัฐบาลไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวยังได้มีการจัดการแสดงแสงสีเสียงทางแม่น้ำ เจ้าพระยาเพื่อต้อนรับผู้นำ ชาติต่างๆ ที่จะมาประชุมเอเปก 2022 และเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวไปด้วย โดยจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 27 พฤศจิกายนคือวันนี้ นะ วันนี้วันที่ 17 ไม่ใช่ 27 ถึง 27 พฤศจิกายน นี่คือสิ่งที่เขารองรับ นะประเทศไทยมีหน้ามีตาในโลกมีหน้ามีตาในสังคม ซาอุเองนะจะมาลงทุนสร้างคลังน้ำมันสร้างโรง กลั่นน้ำมันนะ190,000 1,900,000 ล้านบาท นะ นั่นคือประเทศไทยได้ แล้วก็จะมีเรื่องของการส่งข้าวไปซาอุมีเรื่องของแรงงานมีอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับ แต่คนเหล่านี้พยายามที่จะทำลายนะ โดย ได้มีการ ก่อม็อบนะของกลุ่มต่างๆไอ้กลุ่มล้มเจ้านี่แหละครับ แล้วมันเกี่ยวกันไหมว่าวันนี้เขาประชุมเอเปกแล้วมึงไปขึ้นป้ายยกเลิกม.112 ถามว่าถ้ามึงไม่ไปยุ่งกับ มาตรานี้มึงไม่ยุ่งไปเกี่ยวกับมาตรานู้น นะไปยุ่งกับความผิดตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่ากฎหมายมันจะมารังแกเรา แต่ทุกวันนี้ที่มันรังแกมันไม่ใช่รังแกหรอกครับคุณกระทำความผิดคุณไป ด้อยค่า คุณไปสร้างปัญหา นะให้กับสถาบัน บางคนยังติด EM อยู่เลยนะครับเดี๋ยวเสร็จงานนี้เข้าคุกกันเป็นแถบ นะฮะ แล้วถ้าเขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงมั่งมึงคิดยังไง ไอ้บรรดาแกนนำไอ้บรรดาพรรคการเมืองเนี่ยถ้าเขาบอกว่าหมา100 ตัวนอนกับแม่มึงคนเดียว แล้วออกมาเป็นมึงเนี่ยมึงคิดยังไงหรือมึงไม่ได้สนใจหรอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงเพราะมึงก็เลวยิ่งกว่าหมาอีกวันหนึ่งไม่รู้นอนกับใครกี่คน มันเลยสันดานเลวสัตว์เดรัจฉาน สร้างแต่ปัญหานะครับ พยายามที่จะ ดำเนินการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นและวันนี้ก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง และที่น่าผิดหวังนะและเราเฝ้าจับตาดูมาโดยตลอด นั่นก็คือพฤติกรรม ของผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผมบอกแล้วว่าบุคคลคนนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้มีผลงานดีเด่นอะไรเลย นะฮะไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลยฮะ เด็กเลี้ยงควายยังมีความรู้ความสามารถมากกว่า ก็ในขณะที่เขาประชุมเอเปกในขณะที่ประเทศชาติกำลังได้รับการ สรรเสริญ ที่จะพัฒนาไปข้างหน้าเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ตัวเองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกทม นะฮะและก็พื้นที่ที่ประชุมก็เป็นพื้นที่ของตนเองจะต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ แต่นี่แอบอยู่เบื้องหลังให้คนเขามาชุมนุมเสร็จแล้วก็ปล่อยลงข้างถนนเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่รับผิดชอบอันนั้นเป็นเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งต้องรับผิดชอบแล้ว พูดหมาหมาอย่างนี้ก็พูดได้อะ นี่แหละครับผู้ว่า น้ำท่วมแก้ปัญหาไม่ได้โยนคนนู้นโยนคนนี้ นะตอนหาเสียงบอกว่าจะดำเนินการดูแลแก้ไขภายใน30วัน40วันเสร็จแล้วไม่มีผลงานหาเหวอะไรเลย ไม่แค่นั้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหารถไฟฟ้าสีเขียวบอกว่าเข้ามาแล้วจะแก้ปัญหาได้ภายใน30วันจนป่านนี้แก้ไม่ได้ นะโยนไปโยนมา และก็มีพฤติกรรมในการฉายหนังกลางแปลงซึ่งส่อไปในทาง ด้อยค่าสถาบันอีกด้วย อย่างนี้แหละครับผู้ว่ากทมและเป็นไงฮะผมบอกแล้วไงว่าประเทศไทยไม่ใช่กทม ที่เดียว นะทุกภูมิภาคของประเทศไทยคือประเทศไทย ดังนั้นเป็นไงฮะสะใจไหมคนกทม ที่ได้ผู้ว่าราชการของคุณแบบนี้ นะมันสะใจถึงกึ๋น นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ไอ้พรรคการเมืองล้มเจ้า ไอ้กลุ่มการเมืองบางพรรคบางพวกนะแดงส้ม พยายามที่จะมีการยกเลิกมาตรา112จะมีการที่จะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะยกเลิกผู้ว่าให้มาจากการเลือกตั้งมันหวังที่จะดำเนินการแบบนี้แหละครับ นะเพื่อที่จะให้ประเทศชาติได้เกิดความเสียหายประเทศชาติได้เกิดการแตกแยก นี่คือความเลวระยำที่กำลังเกิดขึ้นกับชาติกับบ้านกับเมือง นี่คือความเสียหายที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องครับ เพราะงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะอยากจะบอกกล่าว นะฮะ ไปยังรัฐบาล ผมเคยบอกแล้ว ว่ารัฐบาลเองเนี่ยต้องจัดทีมงานนะฮะลงไปยังพื้นที่ ไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ใช่พูดไปแล้วหูทวนลมปัญหามันก็จะเกิดอย่างนี้แหละครับ นะฮะ และที่สำคัญ ในขณะที่มีการประชุมเอเปก นะแขกบ้านแขกเมืองระดับตัวเป้งๆมานะฮะไอ ช่อง NBT นะกรมประชาสัมพันธ์มีอะไรรายการเพลง <coughs> รายการรำวงททบ.5 ของทหาร นะมีรายการหาเหวอะไรก็ไม่รู้ ทำไมคุณไม่ตั้งกล้องทุกจุดล่ะครับ ที่จะถ่ายทอด ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ ว่าจุดไหนเป็นยังไงจุดไหนดำเนินการยังไงแม้แต่อาหารไทยแต่ละภาคเป็นยังไงเอามาออกเอามาบรรยายเอามาให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาได้รู้ให้ได้เห็นเลยครับ หลายคนเราแนะนำไปว่า รัฐบาลมีหน่วยงานประชาสัมพันธ์แต่ ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรใดๆได้เขาบอกว่า คนไม่ดูก็มันจะไปดูเหี้ยหาเหวอะไรล่ะ ก็รายการสถานีห่วยๆอย่างเงี้ย นะครับก็สมน้ำหน้ารัฐบาลเหมือนกัน นะ สมน้ำหน้าที่บอกอะไรก็ไม่ฟังบอกอะไรก็ไม่ทำ นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนครับ ผมไม่ใช่เป็นนักการเมือง นะไม่ใช่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นแค่นักข่าวบ้านนอกตัวเล็กๆคนหนึ่งเป็นประธานมูลนิธิที่จนๆนะจนไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่าเช่าสำนักงานด้วยซ้ำแต่เราก็สู้นะเราก็นำเอาความจริงและเราก็นำ เอาสิ่งต่างๆไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้รับความทุกข์ยาก อันนี้นักการเมืองไม่รู้ไปตายโหงตายหาที่ไหนกันหมด นะแล้วก็สร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมือง และรัฐบาลบอกอะไรก็หูทวนลม นะก็ไม่แปลกใจหรอกครับที่มันแตกกระสานซ่านเซ็นกันอย่างนี้ นะฮะห่วย นะครับ แหมไอ้พรรคนั้นก็จะแลนสไลด์ไอ้พรรคนี้ก็จะล้มเจ้าไอ้พรรครัฐบาลเองก็ไร้ประสิทธิภาพ มั่วไปหมด ไม่รู้เหี้ยหาเหวอะไรนักหนา เนี่ยคือสิ่งที่ ต้องออกมายอมรับความจริงกันบ้าง ว่ารัฐบาลเองก็ห่วยครับ ห่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่จะเดินเข้าหาประชาชนห่วยในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหากับประชาชน นะระดับรากหญ้าระดับชาติพันธุ์ ห่วยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจับตาดูครับ หลังเอเปกการเลือกตั้งสมัยหน้าถ้าห่วยอย่างนี้ผมเต่านินจานี่แหละครับจะออกมากระชากลากไส้ ว่ารัฐบาลบอกเรื่องอะไรบ้าง ไม่ทำเรื่องอะไรบ้าง นะผมไม่ได้เข้าข้างใครอะไรที่ดีผมก็ว่าดีอะไรที่ไม่ดีก็ว่าไม่ดีเพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นกับพรรคการเมืองกับนักการเมืองกับรัฐบาลนี้รัฐบาลนี้ ไม่เคยให้เงินในกรณีการทำงานเป็นพิเศษใดๆให้กับผมทั้งสิ้น นอกจากที่ได้ก็เหมือนกับที่ทุกๆท่านได้ นั่นก็คือเงินเกี่ยวกับเรื่องของ คนละครึ่งเงินไทยชนะเราก็ชมเห็นไหมฮะ เราไม่ใช่ไปกล่าวหาด่าว่า เราก็เข้าข้างเราก็ปกป้อง นะฮะ แต่สิ่งที่รัฐบาลจะปกป้องตัวเอง ไม่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ไม่รู้รอหาเหวอะไรกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็สมควรเหมือนกันนะครับที่จะถูกเขาออกมาไล่ แต่ไอการไล่นั้นเนี่ยมันมากเกินไป ถ้าพรรคการเมืองถ้านักการเมือง และกลุ่มม็อบเหล่านี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับม.112 นะครับ อย่าว่าแต่หลักหมื่นหลักแสนเลยครับหลักล้านคนมันก็จะออกมาร่วมผมคนหนึ่งแหละครับถึงผมจะเป็นคนมีอายุไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่นะที่พวกคุณไม่ชอบกันเนี่ยเราไม่ว่ากันแต่ถ้าสิ่งใดก็ตาม นะเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรเราก็ยินดีที่จะร่วมยินดีที่จะขนคนหลักล้านหลักแสนไปร่วมด้วยซ้ำ แต่ ที่เราไม่สามารถจะร่วมได้เพราะคุณต้องการทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเรา นั่นจึงทำให้เราไม่สามารถจะทำใจร่วมกับพวกท่านได้ จำไว้ด้วยนะครับ และฝากไปยัง คุณชัชชาติ นะฮะ ทำงานให้มันดีกว่านี้อย่าสร้างปัญหาให้กับบ้านกับเมือง นะครับแล้วเดี๋ยวท่านจะเจอดีแน่นอน นะฮะคนกทมไม่ไล่คนต่างจังหวัดอาจจะไปไล่ท่านก็ได้ ถ้าสร้างปัญหาที่กทมแล้วทะลักทลายออกมาสู่ภูมิภาคเมื่อไหร่ เจอกันแน่นอนครับ